ไม่ยึดตัวไหนเนาะ ขอบคุณครับ กอดลง โอ้ลืมเลยที่นี่ ครับ นะ โอ้เดี๋ยวมันฮ้อนครับ เดี๋ยวเครื่องดนตรีฮีขึ้นมาเนี่ย มันสิเล่นบ่ได้เด้ ครับ อ่ะหนึ่งสองครับถ่ายเลยครับ มักนี่ถ่ายใส่แดงผมเป็นสีขาว อย่าให้กีฬาอย่าให้คนลูกคนคนลูกคน ครับ
นะครับก็
ฮะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขออนุญาตให้ไลฟ์ได้นะครับ ก็ทำการไลฟ์สดแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้ได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ น้องเก่งยังไม่ลงนะครับ น่าจะ รอบลึกๆนะครับเพราะว่ามีรายการอยู่นะครับ เนาะนะครับ เป็นตั๋งหลิว
บรรยากาศวันนี้
ฝั่งนี้เป็นเจ้าเหลิมนะครับ กับพี่หลิวนะครับท่าขอนยางนะครับ
มันเลย
ฝั่งนั้นเป็นเจ้าตั๋งนะครับ
ร่างใจ เสียงผมนี่ขาดได้ บ่เห็นหัว
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เก่งคู่ใคร
โอเคครับ
FC บอลน้อยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เก่งคู่ใครครับ เก่งน่าจะมาทีมเดียวกันนะครับ แต่ว่า
แต่จริงนะครับ
ทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ลงนะครับ
มันเกิดความผิดพลาด
น่าจะไม่ลงแข่งนะครับ ก็สวัสดีครับนะครับ
อุดรต่อนะครับผมนี่นะครับอยากเต็มที่นะครับผมนะครับแต่
น้องเก่งน่าจะยังไม่ลงนะครับ
แล้วก็เต็มร้อยนะครับอ่ะ
ก็ฝาก FC บอลน้อยนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ
ก่อนลบก่อนได้เก็บครับได้เก็บครับเพราะอะไรอยู่ ครับ ใช้อิสระ
นะครับข้างหลังนะครับก็เป็นท็อปมอซอนะครับ เพื่อ
ผมลองแล้วไม่ค่อยถนัดดอก
งานนี้นะครับเป็นการขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ ของเสี่ยอาร์มนะครับ
มาก่อนลบ
ผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับคาเหล่าขาวหมดแรกนะครับผม แต่หลายขวดไงหรอโอเคครับ
นะครับมาดูผลการเสี่ยงนะครับ ก็เป็น ฝั่งของ เจ้าเหลิมกับ หลิวนะ สังกัดท่าขอนยางนะครับ เป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับ มาดูนะครับ แต้มแรกจะเป็นของใครนะครับ 0-0 ครับ เจ้าเหลิมจะเสิร์ฟมาโอ้โหตัดสายมาเอาเจ้าตั๋งเปิดอย่างนี้โอ้โห นะครับ มาดูพี่หลิวจะเสิร์ฟบ้างนะครับหลิวท่าขอนยางนะครับดีกรีนักเรียนไทยนะครับโอ้โหบอลน้อยเปิดหลุดนะครับแต่ยังกลับมาได้นะครับลูกนี้เจ้าตั๋งหยอดเป็นแต้มเลยนะครับ ถือว่า สุดยอดนะครับ มาดูสกอร์ที่3นะครับ แต้มที่3จากการเสิร์ฟนะครับจะได้แต้มหรือไม่นะครับลูกที่3นะครับ มาดูเจ้าเหลิมท่าขอนยางจะเสิร์ฟลูกนี้ ตัดมาเอาบอลน้อยเปิดหนึ่งยกเล่นเองลูกนี้เขียวนรกเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนส่งแล้วนะครับ บอลน้อยจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ น้องเก่งนี่ ไม่ลงนะครับแมตช์นี้นะครับ ให้น้องตั๋งนะครับลงไปแทนนะครับ มาดูนะครับบอลน้อยจะเสิร์ฟยังไงนะครับถึงจะเป็นแต้มนะครับ ปั่นไปหนึ่งยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหโดนบล็อกนะครับเอาอีกรอบดาบ2 1 2 3เรียบร้อยนะครับ เป็นแต้มฝั่งของทางท่าขอนยางนะครับ มาดูเจ้าตั๋งนะครับจะเสิร์ฟนะครับตั๋งบ้านบักขามนะครับ ทีมงานบักขามนะครับ ลูกนี้จะเสิร์ฟทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับเจ้าตั๋งเสิร์ฟไปอ้าวพี่หลิวหนึ่ง ยกขึ้นอย่างนี้เจ้าเหลิมโอ้โหเอาโดนเกี่ยวบอลน้อยต้องแก้ไขข้ามไปเอา เจ้าเหลิมยกให้พี่หลิวลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับ เป็นแต้มฝั่งของท่าขอนยางนะครับ มาดูนะครับเกมเสิร์ฟบอลน้อยนะครับ จะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับ เสิร์ฟข้ามไปเอาเจ้าเหลิมเปิดพี่หลิวยกเข้ามาอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับเจ้าเหลิมนะครับลูกนี้นะครับ มาดูหลิวท่าขอนยางจะเสิร์ฟนะครับ จะทำสกอร์ได้หรือเปล่าลูกนี้ตัดมาออกนะครับ ออกไปเยอะเลยนะครับลูกนี้นะครับ มาชมเจ้าเหลิมจะเสิร์ฟบ้างนะครับ เหลิมท่าขอนยางนะครับลูกนี้ จะเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ว่าไงโอ้โห เสิร์ฟติดทางเดียวกันนะครับ
เมื่อยบ่ครับ
4เท่ากันครับ มาดู เจ้าหลิวเสิร์ฟมายังไงลูกนี้ยกขึ้นอย่างนี้เจ้าตั๋ง โอ้โหเต็มบล็อกเลยนะครับ เจ้าเหลิมนี่บล็อกดีมากนะครับ บล็อกเหยียดตรงนะครับ
คนโสดวะ
มาดูกันต่อครับ
นี่เบิร์ดมันบ่ คนโสดนี่หลายคนผมก็ไปจีบติดแต่เนี่ยเขาเนี่ย
โอ้โหเจ้าตั๋งเสิร์ฟดีนะครับยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหมันเจ้าเหลิมเตะซันแบ็กไม่ข้ามนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ บอลน้อยตั๋งนะครับ
5 เท่า
5เท่ากันครับ
ผมแดงก็เสียผมจับมาเลยครับ
วันนั้นเห็น ยังไงครับลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าหลิว
ลูกเสีย ก็พยัคฆ์ได้แต้ม
เอา
เจ้าตั๋งบล็อกโดนเน็ตนะครับ
เอาเดี๋ยวสมมติอะไรจะลงกลางขั้นกันเลยครับโอเคครับ ตามใจเลยเอา
มาดูกันต่อครับ
5-6
5-6ครับ ถอดแมสออก สวัสดีครับป๋านะครับ สวัสดีครับนะครับสวัสดีป๋านะครับโอ้โห นะครับชัดเจนดีแรงครับชัดเจนน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ
มาดูกันต่อนะครับ ฝั่งบ้านบะขามนี่นำไป นำห่างอยู่2แต้มนะครับ5-7นะครับมาดูนะครับ เจ้าเหลิมจะเสิร์ฟยังไงนะครับลูกนี้มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเหลิมบ้าง โอ้โหเจ้าเหลิมตัดมาเอ้าตัดมาดีจัง ได้นะครับลูกนี้ต้องแก้ไขไปเอาโดนเกี่ยวนะครับเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับสกอร์ขึ้นมา6-7แล้วนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ มาชมกันต่อนะครับสกอร์6-7ครับ เจ้าเหลิมจะเสิร์ฟยังไงนะครับลูกนี้ถึงจะเป็นแต้มนะครับ โอ้โหตัดมาทางเจ้าตั๋งลูกนี้บอลน้อยยกสวยๆลูกนี้ โอ้โห โดนเต็มบล็อกเลยนะครับ สกอร์อยู่ที่7เท่ากันครับ เจ้าเหลิมนี่บล็อกดีมากนะครับ7เท่ากันครับมาดูเจ้าเหลิมจะเสิร์ฟบ้างนะครับลูกนี้ เป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหตัดเข้าช่องกลางมาเอายังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหเจ้าเหลิมหยอดเอ้า ทันหรือเปล่าไม่ทันนะครับแม่ เป็นบ้านมะขามขึ้นนำไป8-7ครับ เปลี่ยนทรง มาดูนะครับ บอลน้อยจะเสิร์ฟยังไงนะครับถึงจะเป็นแต้มนะครับ8-7ครับมาดูบอลน้อยจะเสิร์ฟครับ ลูกออกไปเยอะเลยนะครับเป็นสกอร์อยู่ที่8เท่ากันครับ มาดูเจ้าตั๋งจะเสิร์ฟกันบ้างนะครับ เจ้า ตั๋งเสิร์ฟไปเอายังไงพี่หลิวเปิดหนึ่งขอเล่นเองแล้วกันลูกนี้เขี่ยวนรกโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับลูกนี้นะครับจะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ เสิร์ฟไปหนึ่งยังไงเจ้าเหลิมยกเข้ามาอย่างนี้โอ้โหต้องแก้ไขมาโดนเกี่ยวนะครับลูกนี้ยกขึ้นสวยๆเจ้าตั๋งเรียบร้อยนะครับ เป็นแต้มของบ้านบะขามนะครับลูกนี้นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟนะครับของท่าขอนยางนะครับจะเสิร์ฟยังไงนะครับถึงจะเป็นแต้มนะครับ เสิร์ฟโดยพี่หลิวนะครับ ไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของบ้านบะขามนะครับ
เก่ง คู่ใครครับ
มาดู
เก่งแล้วครับน้องเก่งนี่เป็นตัวสำรองนะครับยังไม่ลงนะครับถ้าลงก็ลงแมตช์หน้านะครับ
เจ้าเหลิมจะเสิร์ฟกันบ้างนะครับ เตะ นอกด้วยนะครับลูกนี้นะครับ
สำหรับบอลน้อยนะครับ แมตช์นี้ก็ลงน้องบอลกับเจ้าตั๋งนะครับ มาแล้วก็ขอให้ได้เตะกันด้วยนะครับน้องตั๋งนะครับ เก่งเป็นตัวสำรองนะครับ น้องเก่งนะครับเดี๋ยวหันหน้าไปให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ยามมาแต่ยามเหรอเก่งบ้านบะขาม
นึกว่าถึงว่า
วันเสาร์บ่ได้ไปครับ
ฮะ
ฮะ
ห้องซอยไปแล้วเนี่ย
อ๋อ มื้อของพุทธบูชา
กระตัว
อ๋อ
เสียง เสียง เสียง
อ๋อ ครับ ครับ
อยู่ใส่เสียง
มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเหลิม โอ้โห เหลิมท่าขอนยางตัดมาอย่างนี้ก็เจ้าตั๋งเรียบร้อยนะครับ
มาดูเกมเสิร์ฟนะครับ ของหลิวท่าขอนยางกันบ้างนะครับ ลูกนี้นะครับ จะเป็นแต้มหรือเปล่านะครับ ลูกนี้ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ มาดูเจ้าตั๋งบ้านบะขามจะเสิร์ฟนะครับ ลูกนี้นะครับ ตั๋งน้อย ลูกนี้ยังไง โอ้โห เสิร์ฟข้ามไป เอาพี่หลิวเปิดหนึ่งนะครับ เจ้าเหลิมยกอย่างนี้ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ จ่ายสั้นๆ นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยนะครับ จะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ ลูกนี้บอลน้อย เสิร์ฟไปทางเจ้าเหลิม เหลิมเปิดหนึ่ง ยกขึ้นอย่างนี้หยอด โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เป็นแต้มฝั่งของท่าขอนยางนะครับ นะครับ เปลี่ยนส่งนะครับ ลูกที่ 3 นะครับ เป็นเจ้าตั๋งจะเสิร์ฟนะครับ จะทำสกอร์ได้หรือเปล่าครับ มาลุ้นไปพร้อมกันครับผม เจ้าตั๋ง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ลูกออกนะครับ นี่นะครับ เสิร์ฟออกไปนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่ายังได้นะครับ มาชมเจ้าเหลิมจะเสิร์ฟกันบ้างนะครับ ลูกนี้นะครับ เหลิมท่าขอนยางนะครับ เจ้าเหลิมนี่จะเสิร์ฟยังไงนะครับ ลูกนี้ตัดมาเอาทางเจ้าตั๋ง ลูกนี้บอลน้อยยกขึ้นอย่างนี้ โอ้โห แฉลบบล็อกออกไปนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ มาชมเกมเสิร์ฟนะครับ หลิวท่าขอนยางกันบ้างนะครับ จะเสิร์ฟทำสกอร์ได้หรือเปล่า โอ้โห ตัดสายสุดมายังได้นะครับ เจ้าตั๋งลูกนี้ โอ้โห ถือว่าทำสกอร์ได้ดีนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟนะครับ ของเจริมนะครับ จะทำแต้มจากลูกเสิร์ฟได้หรือเปล่านะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เกม สรุปผลการแข่งขันในเซตที่1นะครับเป็นบ้านบักขามนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ ทีมท่าขอนยางไปนะครับ แม่
มันเดี๋ยวจะไปฟังวันที่เก้าเนาะวันที่เก้าผมมาเรียนอยู่นี่ครับคุณบอลไฟ
นะครับ ครับ มาชมกันต่อในเซตที่2นะครับ
จังไปเบิ่งว่ามือนี้กับมือพูด
FC พี่หลิวครับผมนะครับจัดไปครับผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่แชร์นะครับ
เอาเดี๋ยววันที่ช่วงสุดท้าย
ขอบคุณป๋านะครับ
ผมสิการตามคำขอ
เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ
เราเพียงใดที่สามารถ
แอดมินบัวขาวนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
นะครับเอาเดี๋ยวผมเลือกเองได้กันแล้วกันจบจากพื้นที่กันแล้วกันเนาะนะครับ
0-0นะครับเริ่มแล้วนะครับ มาดูน้องบอลจะเสิร์ฟโอ้โหตัดมาช่องกลางยังไงเจ้าเหลิมยกอย่างนี้ โอ้โหไม่พลาดนะครับ ยังเตะดีนะครับพี่เหลิมนะครับเฮ้ยพี่หลิวนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่สมพักกลับบ้านแล้วนะครับแพ้นะครับ
พี่สมพักจะกลับบ้านแล้ว นะครับมาชมกันต่อนะครับ
0-1 ครับ มาดูน้องตั๋งจะเสิร์ฟนะครับ
เจ้าโอ้โห
โอ้โหไม่ข้ามนะครับ
เจ้า ตั๋งเสิร์ฟไม่ข้ามครับมาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยนะครับ จะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับ
0-2 ครับ
บอลน้อยจะเสิร์ฟ
ใครส่งดาวให้นะครับก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 นะครับ
ตัดมาทางเจ้าเหลิมอ้าวเปิดหลุดยัง แก้ไขได้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับเป็น3-0ครับ
ยังไงโอ้โหพี่หลิวเตะดีนะครับ โอ้โหเตะเหมือนตะกร้อจะแตกเลยนะครับ
นะครับ ว่าเป็นเกมที่สูสีและดุเดือดกันมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
เตะแรงมากนะพี่หลิว ดูหุ่นก็น่าจะเตะแรงอยู่แล้วนะครับ
หลิวท่าขอนยางกับเหลิม ฝั่งนั้นเป็นบอลน้อยกับตั๋ง3-0ครับมาดูเจ้าเหลิมจะเสิร์ฟกันบ้างนะครับ
3-0ครับ มาดูเจ้าเหลิมจะเสิร์ฟลูกนี้ปั่นไปเบาๆเอาเจ้า
ลูกนี้โอ้โห เจ้าตั๋งเปิดนิ่มๆยก
ตั๋งเปิดบอลน้อยยกสวยลูกนี้โอ้โหเต็มบล็อกเลยนะครับ
นิ่มๆโอ้โหเต็มบล็อกนะครับเป็น4-0แล้วนะครับ
เป็น4-0แล้วนะครับ
โอ้โห ท่าขอนยางขึ้นนำไปแล้วนะครับ
สกอร์นำห่างออกไปเป็น 4-0แล้วสวัสดีเจ้าเต้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเต้โคราชนะครับ
4-0แล้วนะครับมาดูเกมเสิร์ฟหลิวท่าขอนยางบ้างนะครับ หลิวจะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ
MC นะครับ 4-0ครับ
มาดูกันนะครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหปั่นไปเจ้าตั๋งเปิดได้นะครับยกเข้ามา
บอลน้อยยกอย่างนี้โอ้โหเนียบมากนะครับเจ้าตั๋งหยอดนะครับ
อย่างนี้โอ้โห แต้มฝั่งของบ้านบะขามนะครับขึ้นมานะครับเป็น 1-4นะครับ
น้ำอยู่ไหนขอน้ำได้ไหม
มาดูเจ้าเหลิมจะเสิร์ฟบ้างนะครับเจ้าเหลิมนี่จะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะ ครับ เหลิมท่าขอนยางนะครับ
4-6ครับ
ลูกศิษย์ของอาจารย์หน่องนะครับ
ขอบคุณสำหรับท่านที่ส่งดาวมาให้นะครับขอให้ท่านนะครับ
บอลน้อยเปิดนิ่มๆยกลากเล่น
โอ้โหบอลน้อยลากเล่นเองเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ
เอง เรียบร้อยนะครับ ถือว่าทำสกอร์ได้ดีมากนะครับ เปลี่ยนทรงครับนะครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าตังบ้างนะครับ
ท่านที่ส่งดาวให้นี่ขอให้ท่าน นะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1นะครับ
2-4นะครับสกอร์นะครับตอนนี้นะครับ เซตที่2นี่2-4แล้วนะครับ เจ้าตังจะเสิร์ฟยังไงนะครับถึงจะเป็นแต้มนะครับมาดูกัน
2-4ครับ
เลยโอ้โหมาทางพี่หลิวโอ้โหหลุดนะครับเป็น3-4นะครับเจ้าตังเสิร์ฟดีมากนะครับลูกนี้นะครับ ถือว่าทำสกอร์ได้ดีนะครับ
ก็ต่อไปนี่น่าจะเป็นนกกล้องนะครับนกกล้องหนึ่งวางชั้นนะครับมา3คนครับ
แต้มจากเกมเสิร์ฟนะครับอีกหนึ่งลูกนะครับ มาดูบอลน้อยบ้านมะขามบ้างนะครับ 3-4 ครับ
3-4นะครับ
น้อยบ้านมะขามจะเสิร์ฟยัง
มาดูบอลน้อยลูกนี้เสิร์ฟปั่นมาโอ้โหเจ้าเหลิมหลุด
ไงโอ้โหตัดมาทางเจ้าเหลิมโอ้
แม่เสียนะครับ
โห
ลูกอ้อมนะครับ
เป็นลูก
เป็นลูกอ้อมนะครับ
อ้อมนะครับ เป็น บ้านมะขามเป็นแต้มไปนะครับลูกนี้นะครับ เป็น4เท่ากันครับ มาชมเกมเสิร์ฟเจ้าตังนะครับจะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ
สี่เท่าครับ มาดูนะครับลูกนี้เจ้าโอ้โหเจ้าตังเสิร์ฟดีนะครับบอลน้อยลากเล่นเองหรือเปล่า
ตัดสายมาพี่หลิวเปิดหลุดนะครับบอลน้อยเล่นเองหรือเปล่า
ยกให้เจ้าตังลูกนี้
โอ้โหยกให้เจ้าตังอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับเป็น5-4แล้วนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
แม่ ก็ถือว่า สนุกนะครับและทำได้ดีมากนะครับ มาดูหลิวท่าขอนยางจะเสิร์ฟนะครับ4-5ครับ
สกอร์ตอนนี้ 4 เท่ากันแล้วนะครับ
ท่าขอนยางตามอยู่ 1แต้มนะครับ
นำไป 4-0 ตอนนี้4เท่ากันครับ
เสิร์ฟปั่นไปเอาบอลน้อยยก
บอลน้อยลาก
เล่น
เล่นเองเรียบร้อยนะครับ
เองเขียวเรียบร้อยนะครับ เป็นนำห่างออกไปนะครับ2แต้มนะครับ4-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเหลิมนะครับ เจ้าเหลิมนี่จะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ
ก็4-6ครับมาดูนะครับ
4-6แล้วนะครับเจ้าเหลิมเสิร์ฟ
เจ้าเหลิม
ไปอย่างนี้โอ้โห
เสิร์ฟไปเอาจะตังเปิดยังไงลูกนี้บอลน้อยยก
เจ้าตังเปิดยังไงลูกนี้
อย่างนี้โอ้โห
บอลน้อย โอ้โหโดนบล็อกนะครับ
โอ้โหดีเฉยนะครับ
เป็น5-6ครับ
พี่หลิวนี่ก็ถือว่า เป็นตัวเตะที่ ก็ดีเคยดีกรีอดีตนักเรียนไทยนอกก็ถือว่าเตะดีนะ
มาดูหลิวท่าขอนยางจะเสิร์ฟกันบ้างนะครับ
เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับพี่หลิวนะครับ
ไม่ข้ามนะครับ
ตอนนี้แกก็อายุประมาณนะครับ33นะครับ พี่หลิวนะครับ
บ้านมะขามขึ้นนำนะครับเป็น7-5 ครับ
เป็นรุ่นพี่ผมอยู่นะครับ
มาดูนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ
5 ปี
เจ้าบอลน้อยนะครับบ้านบะขามนะครับจะทำสกอร์ได้หรือเปล่า
4 ปีนะครับ มาดูบอลน้อยนะครับลูกนี้ยังไงโอ้โหตัดมาหนึ่ง
บอลน้อยเสิร์ฟมาเอาเจ้าเหลิมเปิดหนึ่งยกขึ้นอย่างนี้ไกลไปหน่อย
ยกเข้าไปอย่างนี้ พี่หลิวต้องแก้ไขนะครับออกหลังไปนะครับ
ต้องแก้ไขนะครับออกนะครับเป็นแต้มฝั่งของบ้านบะขามนะครับ
แม่ เตะออกไปเยอะเลยนะครับสำหรับพี่หลิวนะครับ
น่าเสียดายนะครับ
เก่งอยู่นะครับแต่ว่าผมบริสอบรับไอ้เพิ่นเนาะนะครับเดี๋ยวพี่ไอ้กันให้ก็ได้ก็ต้องขออ
ถึงขั้นต้องขอเวลานอกเลยนะครับ
ฟังยูทูบไปก่อน
สกอร์บ้านมะขามขึ้นนำเป็น8-5ครับ
วันที่เก้าจังไปมวนด้วยกันเนาะนะครับ เอาเพลงอย่างอีกเนาะมัน ฮะ มอสอ
นะครับทมซนะครับมันอยู่ข้างหลังนะครับ
มอสอ อ่ะเดี๋ยวนะ เอาอยากได้รออีกผู้ใหม่เลยนะครับไปเอาเลยเนาะเอาสามสามเลยกันครับ
นักกีฬาประจำที่
นะครับคาดการณ์ว่าช่วงบ่ายๆนะครับคนน่าจะเยอะเลยนะครับ ข้างสนามนะครับ
เอาเดี๋ยวลองดู
8-5ครับมาดูนะฮะเจ้าตั๋งจะเสิร์ฟทำสกอร์ได้หรือเปล่าโอ้โหมาทางเจ้าเหลิมนะครับลูกนี้ไกลไปหน่อยโอ้โหหลิวท่าขอนยางเตะไม่ข้ามนะครับเป็น9-5แล้วนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ บ้านมะขามขึ้นนำเป็น9-5ครับมาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยนะครับ บอลน้อยจะเสิร์ฟยังไงครับลูกนี้นะครับจะเป็นแต้มหรือเปล่าโอ้โหตัดมาทางพี่หลิวนะครับ เจ้าเหลิมยกเข้าไป อย่างนี้โอ้โหหลิวท่าขอนยางเพี้ยนเลยเพี้ยนหนักเลยลูกนี้นะครับ เตะห่างไปเยอะนะ เป็น10-5นะครับโอ้โหถือว่าห่างกันเยอะนะครับ5แต้มเลยนะครับ มาดูเจ้าเหลิมจะเสิร์ฟนะครับทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ ตัดสายไปนะครับลูกนี้ ออกนะครับ เป็น5-11นะครับ <coughs> มาดูหลิวท่าขอนยางกันบ้างนะครับ จะเสิร์ฟยังไงครับลูกนี้ หลิวท่าขอนยางจะเสิร์ฟไป อย่างนี้โอ้โหออกอีกแล้วนะครับ เป็น5-12ครับ มาดูหลิวท่า เจ้าเหลิมจะเสิร์ฟกันบ้างนะครับ เจ้าเหลิมจะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะครับ5-12ครับ เจ้าเหลิมจะเสิร์ฟยังไง มาดูกันโอ้โห เป็นแต้มเลยนะครับเป็น6-12ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของบ้านมะขามบ้างนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าตั๋งครับ12-6ครับ ลูกนี้ ดีนะครับเป็นกรรมการขานว่าดีนะครับ เป็น13-6นะครับ ดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับ บอลน้อยจะเสิร์ฟยังไงครับ ก็ถือว่าห่างกันพอสมควรนะครับสำหรับสกอร์นะครับ บอลน้อยเสิร์ฟโอ้โหไม่ข้ามนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าตั๋งนะครับลูกนี้ ทำสกอร์ได้หรือเปล่าโอ้โหเจ้าเหลิมเปิดหลุดนะครับ ยกอย่างนี้โอ้ล้นไปทำโทษหรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โห ขึ้นแท่นแล้วนะครับเป็น 14-7 นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟลูกสุดท้ายนะครับ เป็น set point ครั้งที่ 1 ของบ้านบะขามนะครับ จะเกมหรือไม่โอ้โหเกมนะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับเป็นบ้านบะขามนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ ไปนะครับทีมเซียบอยอุทัยเป็นฝ่ายเอาชนะทีม หลิวพยัคฆ์นะครับท่าขอนยางนะครับทีมงานท่าขอนยางนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอ โอ้โหสุดยอดนะครับความสุดยอดของหลิวท่าขอนยางแล้วก็เหลิมแล้วก็อาจารย์เป้นะครับทีมงานท่าขอนยางนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีและสุดยอดมากนะครับขอตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับขอบคุณครับนะครับ